โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับตอนนี้ก็กลับมาอยู่ในช่อง NTPbon อีกเช่นเคยเนาะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกม DragonBall Legends นั่นเองครับ ก็กลับมากันอีกรอบนึงนะคนสำหรับในตัวส่วนของเกม DragonBall Legends นะครับก็เพราะว่าในตัวส่วนของตู้กาชานะครับสำหรับ DragonBall Legends เนาะก็เดินทางมาถึงในตัวส่วนของ part ที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยนะครับในการฉลองครบรอบ 7 ปีเนาะ part ที่ 2 ก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มาในตัวส่วนของธีมไซยันซาก้านั่นเองเนาะโกคูกับเบจิต้านะครับที่ ต้านพลังกันนั่นเองน่าจะเป็นภาคแรกๆเลยแหละสำหรับตัวละครเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยสักเท่าไหร่แต่ว่า art ของผมชอบของเบจิต้ามากกว่าเนาะเพราะมันดูเท่ดี แต่ส่วนใหญ่น่าจะไป peak กันที่ระบบ PVP กันมากกว่าใช่ไหมทุกคนจากการที่ดูไลฟ์สดมาเนาะ อ่ะเพราะงั้นเนี่ยวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาเปิดกาชานะครับในตัวส่วนของ part ที่ 2 ทั้งหมด 7,000 เม็ดนั่นเอง <laughs> คือถ้าสังเกตส่วนใหญ่นะครับในคลิปของ DragonBall Legends เนี่ยผมจะเปิดที่ประมาณแค่ 7,000 เม็ดเองเพื่อให้เข้ากับธีมฉลองครบรอบ 7 ปีนะครับคือไม่ใช่อะไรหรอกคืออ้างก็เพราะว่าเราฟาร์มได้แค่นี้เนาะคือผมไม่ใช่สายเติมนะทุกคนคือแบบว่าก็ฟาร์มจากอีเวนต์ทั่วไปปกตินี่แหละก็ได้ประมาณนี้ก็ถือโอกาสมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกัน อ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราไปที่ตู้กาชากันเลยดีกว่า สำหรับตู้กาชานะครับก็จะเป็นแบบว่าคูณ 3Z power นะเหมือนตอน part ที่ 1 เลยส่วน part ที่ 1 นะครับก็จะเหลือแค่คูณ 2 เนาะก็ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่ อ่ะสำหรับตัวละครนะครับแน่นอนเราต้องการแค่หน้าตู้เนาะแต่ถ้าได้ข้างตู้ที่จำเป็นมาก็จะดีมาก ผมขอไปดูที่ตั๋วก่อนนะว่าเราจะพอถ่วงเวลาคลิปให้มันยาวหน่อยได้ไหม <laughs> โอเคขอเปิดตัวเล่นๆก่อนแล้วกันนะครับ คือสำหรับ part หนึ่งนะครับผมก็ได้มาหมดไปที่ร้อยเนาะก็คือโกคูกับเบจิต้านะครับ บอกได้คำเดียวว่าเสียเพชรไปเยอะมากๆนะ <laughs> แต่อย่างน้อยก็ได้มาครบนะในตัวส่วนของ part ที่ 1 แต่ว่าถ้าผมเปิด part ที่ 2 ได้หมดเนี่ยผมน่าจะไปเปิด part ที่ 1 ต่อเพราะว่าผมน่าจะชอบแบบUniversal Saga มากกว่านะครับ โกคูมันเล่นมันกว่า <laughs> ส่วนตัวผมมองว่าโกคูไอ้ part หนึ่งเล่นมันกว่านะแต่ว่า part สองนี่ยังไม่ได้ลองเล่นเลย โอเค ขออนุญาตแบบว่าเปิดตัวเล่นๆไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เมื่อกี้เห็นตัวการันตีLF หน่อยไปทีหนึ่งนะครับ ขอเป็นตัวใหม่ได้ไหม ผมเห็นว่ามีนับป่าในตู้อยู่อะ โอเคไม่น่าใช่ตัวใหม่นะครับ เป็นโกฮังเนาะ มาครับก็มาเริ่มกาชากันดีกว่าเนาะในตัวส่วนของตู้กาชา part ที่ 2ผมขอเริ่มที่ตู้โกคูก่อนเลยแล้วกันเนาะเปิดกันที่พระเอกเลย อ่ะ 7,000 เมตรนะครับเราก็จะได้ รอบนึงเนาะแบบว่าวนลูปรอบนึงไปเลยสำหรับโกคูกับเบจิต้า โอ้300 เมตรนี่มาเป็นด่าน หิมะเลยเหรอเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ แพ้ด้วยเหรอบิจิต้ามาปะเนี่ย โอ้โหนึกว่าเป็นผมฟ้ามานะทุกคน คือหลังจากนี้เนี่ยผมไม่น่าจะเปิดต่อนะ <laughs> คือน่าจะดองรอ part 3นะครับคิดว่า part 3น่าจะมีอะไรให้เราแบบได้ลุ้นหน่อย นะบอกว่าเป็น โอ้ตัวเก่ามาก โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยนะมัน300อันแรกนะครับก็ไปกันต่อเลย step ที่2นะครับเป็นดาว5ลูกนะ แล้วก็เป็นดาวนาเมกนะครับ โกคูชนะอยู่นะ แต่ทำไมผมได้ภูแบบว่าภูเทาเยอะจังเลย แบบว่าภูธรรมดาโอเคแต่ชนะอยู่ ผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรขออนุญาต skip แล้วกันนะครับ โอเคจริงด้วย เป็นโกคูแบ็กนะทุกคนโอเค7ดาวพอดีนะครับเราจะได้ไปเล่นเอา50เมตรนะ อ่ะไปกันต่อครับ step ที่3ไม่มีสูตรอะไรนะทุกคนแบบว่าช่วงนี้สูตรหมดนะ โอเคได้ลุ้นหน่อยนะครับสำหรับ multi นี้เป็นดาว นาเมกเอ้ยไม่ใช่เป็น ดานหิมะนะครับพูดผิด มีอะไรให้เราได้ลุ้นไหมเป็นภูทองนะครับ โอ้โหฟรีเซอร์เป็นโรคหัวใจนะนึกว่าโบลี่จะมาก็ยังดีเนาะ โอเค แอนิเมชันดูไม่น่าได้ลุ้นเลยทุกคนแต่ขอลุ้นหน่อยแล้วกันเนาะ มันแค่700เมตรเองนะครับ โอเค เป็น LF นะครับ โอ้โหเป็นโกคู GT นะทุกคน <laughs> ถือว่าเอามาอัพดาวแล้วกันนะครับ โอเคมาลุ้น step ที่4กันดีกว่าทุกคนก็คือ EX High การันตีนั่นเอง มาครับ multi นี้เราน่าจะ ได้ลุ้นหน่อยนะคิดว่า โอเคเป็นด่านหิมะอีกรอบนึงนะครับ เรานี่เป็นดราก้อนบอลเนาะ มีอะไรไหม โอ้โพลุงนะครับ โบลี่เหรออ้าวไม่ใช่โบลี่นี่หว่าแล้วเป็นอะไรอ่ะ บิจิต้าเหรอ โอเคถามหาบิจิต้าผมฟ้ามาตั้งนานนะคนในที่สุดก็มานะ มาเป็นลุ้นกันนะครับว่าเป็น LF ตัวอะไรเนาะแต่ ไม่แน่ใจว่ามันไม่น่าใช่หน้าตู้หรือเปล่าแอนิเมชันอย่างเงี้ยคือมันน่าจะแค่การันตี LF นะครับแต่ก็มีโอกาสเป็นหน้าตู้อยู่นะ ตัวนี้ด้วยปะเนี่ย โอ้ยังไม่ใช่นะครับ โอเค <laughs> เป็นคูลเลอร์ทุกคนโอเคอ้าวมาอีกรอบนึง โอ้ โอเคเป็น เบจิโต้นะครับฉลองครบรอบ6ปีเนาะ โอ้โห LF นี่ออกรัวๆแต่ไม่ใช่หน้าตู้นะครับ โอเค เบจิโต้เอามาอัพดาวหน่อยเนาะเพราะว่าตอนนี้เบจิโต้ก็ยังเก่งอยู่นะครับในตัวส่วนของ ตัว6ปีนั่นเอง ไปกันต่อครับ ผมยังไม่เคยได้แอนิเมชันอันใหม่เลยอะที่เป็นเซลแม็กใช่ไหม อยากได้เหมือนกันนะครับมันดูเท่ดี อ่ะโกคูชนะอีกรอบนึงนะครับ ผมไม่ค่อยอยากลุ้นกับไอ้ map ดาวนาเมกนี่สักเท่าไหร่เลยมันดูเหมือนไม่ได้อะไรเลย ผมอยากไปลุ้นพวกไอ้ ดาวนาเมกที่กำลังระเบิดแล้วก็ไอ้ด่านอวกาศไม่ก็หิมะแทนมากกว่านะครับ อ้าว อ๋อตกใจหมดครับเมื่อกี้ skip หายนะเอ้า skip หายอีกรอบทุกคนรอบนี้มาเป็น โอเคข้างตู้นะครับก็โอเคอย่างน้อยก็ถือได้ข้างตู้มาแล้วกัน ดีกว่ายังไม่ได้อะไรเลยเนาะ จะได้เอาไปเล่นแบบในตัวส่วนของ raid ได้นะครับ ผมขอสุ่มตั๋วก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อยมาสุ่ม step ฟรีเนาะผมรู้สึกว่า step ฟรีน่าจะพอได้ลุ้นกว่าตั๋วนะ โอเคไป ขอโกคูได้ไหมแบบว่าจะได้ปิดตู้นี้ไปเลยนะเพราะว่าเราได้ข้างตู้แล้วเมื่อกี้ โอ้โห แอนิเมชันมันดูไม่น่าได้เลยนะทุกคน โอเคคูลเลอร์นะครับ มา พึ่ง step ฟรีกันหน่อยนะครับว่าเราจะได้อะไรไหม โอเคไป โอ้โห ไม่น่าได้อะไรนะทุกคน แอนิเมชันดูแบบเงียบเหงามาก นะ ลุ้นแบบลุ้นโพหน่อย โอ้โพลุงนะครับโอ้ยใช้ได้นะเนี่ย แต่ แอนิเมชันมันดูแบบเบจิต้าอีกแล้วเหรอ อ้าวแพ้ด้วยอะไรวะเนี่ย โอ้เป็นวิทนะครับก็ยังไงก็น่าจะการันตี LF นะแต่ว่าได้แอนิเมชันแบบว่าพูทง2รอบนะครับ โอเค LF หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ <laughs> ลืมเหมือนกันแอนิเมชันวิทนี่การันตี LF ใช่ไหม คิดว่าน่าจะมีแหละนะมาลุ้นกันแล้วกัน โอ้โห คือตอนแรกผมแบบเกือบดีใจแล้วทุกคน พอดีสคริปต์มันหายอ่ะ แล้วมันเสียงเป็นโกคู สรุปเป็นโกคู LF ที่ผมยังไม่มีนะทุกคน <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเค ไม่น่ามีอะไรนะครับ อ่ะ โอเค ก็ถือว่าได้ตัวใหม่มาเนาะ ก็ใช้ได้แหละ โอ้โห ตอนแรกตกใจนะครับ เห็นชื่อ เห็นสคริปต์หายแล้วก็แบบว่า โอ้โห เป็นเสียงโกคูด้วย เสียดาย เสียดาย อ่ะ ไปต่อกันที่ตู้เบจิต้านะครับ อ่ะ มาลุ้นกันดีกว่าว่าพระรองเนี่ยจะให้เราหรือเปล่าเนาะ เมื่อกี้เบจิต้าก็โผล่มาช่วยเราด้วย หวังว่ารอบนี้จะมานะ โอเค 300แรกไม่น่ามีอะไรนะครับ ขออนุญาต skip แล้วกัน อ่ะ ไปกันต่อครับ 500จะพอได้ลุ้นไหม โอเค 5 ลูกนะครับ ไม่แน่ใจว่า มีอะไรหรือเปล่า โอเค โพแดงนะครับ โอ้โห แอนิเมชัน ดูเงียบเหงามากนะ ไม่น่ามีอะไรนะครับ ผมคิดว่า โอเค ขออนุญาต skip แล้วกันเนาะ อ่ะ ไปต่อกันที่ 700 ครับ 700 น่าจะพอได้ลุ้นอยู่เนาะ ส่วนใหญ่ผมอยากไปลุ้น step 4 ที่แบบการันตี โอเค มาลุ้นเป็นด่าน อวกาศกันดีกว่า ว่าจะมีอะไรพิเศษไหมครับ โพแดงนะครับ นึกว่าโบลี่จะมา แพ้ด้วย เวจิต้ามาไหม โอเค เวจิต้าผมเหลืองมานะครับไซย่ามานะ ก็การันตี sparking ธรรมดานะ ไม่น่ามีอะไร อ่ะ ขออนุญาต skip แล้วกันนะครับ โอเค จริงด้วย ไม่มีอะไรจริงด้วย อ่ะ ไปกันต่อครับ step ที่4เนี่ย step นี้น่าจะพอแบบว่าได้ตื่นเต้นหน่อยนะ อ่ะ ไปครับ มี โอเค <laughs> เป็นด่านดาวนาเมกนะครับ แต่มีแอนิเมชันดราก้อนบอลนะ โอ้ แพ้ด้วยเหรอ จะไหวไหมเนี่ยโกคู โพทองนะครับ เสมอเหรอ โอเค เป็นไซยะ3นะครับ ขออนุญาต skip แล้วกันทุกคน ผมคิดว่ามันไม่น่ามีอะไรได้ลุ้นจริงด้วย คือแอนิเมชันมันดูเงียบเกินไปอะ นะ ก็ step ที่5นะครับ ก่อนที่จะไป step ฟรีกันเนาะ ไป โอเค เป็นด่านดาวนาเมกนะครับ ที่กำลังจะระเบิดนั่นเองเนาะก็มาดูกันว่ามีอะไรหรือเปล่า มา โพทองนะครับ โอเคฟิเซอร์ เป็นโรคหัวใจก่อนนะ เอ้ยจะพอลุ้นได้ไหมเนี่ย โอเค ไม่น่ามีอะไรทุกคนขออนุญาต skip แล้วกันนะครับ จริงด้วย โอเค เป็นเบจิโต้นะทุกคนเบจิโต้6 ปีแล้วมันอยู่ตู้นี้ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ย น่าจะอยู่หลายตู้นะทุกคน อ่ะคอนเซปต์เดิมนะครับผมขอเปิดตั๋วก่อนแล้วกันเนาะแล้วค่อยมาเปิด step ฟรีนะครับ เผลอๆเนี่ยทุกคลิปดราก้อนบอลเนี่ยที่อัดคลิปลงเนี่ย อาจจะไม่ดวงดีนะ แต่พอไปเปิดนอกรอบนี้คือได้ตลอดเลยนะทุกคนไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะ ลงไปน่าจะคลิปนี้จะเป็นคลิปที่3แล้วใช่ไหมทุกคนแบบยังไม่แบบได้แบบหน้าตู้ให้เพื่อนๆดูเลย โอเค เห็นแอนิเมชันแล้วทอครับกดข้ามดีกว่า มาครับ step ปิดท้ายเนาะของวิดีโอนี้กันดีกว่านะครับว่า จะปิดคลิปสวยหรือเปล่า ไป ขอแอนิเมชันตึงๆได้ไหม เอ้ยแต่ข้างตู้เรายังไม่ได้เลยใช่ไหม โอเคนะครับ เป็นด่านอวกาศนะทุกคน ไม่เป็นซูเปอร์ไซย่าด้วย อย่างนี้เราลุ้นแอนิเมชันอะไรได้ไหม โอ้โพลุงนะครับ อ้าว น่าจะการันตี LF นะ ผมคิดว่า <laughs> ตอนแรกนึกว่ามันจะมีแอนิเมชันโบลี่อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ไม่เลย โอเค ไม่น่าใช่ตัวแรกนะ ตกใจหมดเลย ตัวนี้เหรอ
僕が守るんだ。
โอ้โห เป็น LF Gohan Ultimate นะครับ สีแดงเนาะ โอเค ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคนสำหรับการเปิดกาชาในตัวส่วนของ part ที่2เนาะผมก็เกลือเป็นอีกแล้ว เกลือมา3คลิปแล้วทุกคนในการเปิดกาชาให้เพื่อนๆดูเนี่ย <laughs> สงสัยคงต้องไปฟาร์มเพชรแล้วก็เปิดนอกรอบเอาอีกทีแล้วกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้คิดว่าคงน่าจะต้องดองเพชรแล้วแหละ เพราะว่า part 3เนี่ย อีกประมาณ2 สัปดาห์ได้ไหมผมไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าก็คงเริ่มดองแล้วแหละ อาจจะไม่เปิด part 2ต่อนะครับอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับก็ถ้าเพื่อนๆเปิดกาชาเนาะก็ขอให้ดวงดีกับผมแล้วกัน แล้วก็ได้ตัวละครที่เพื่อนๆหวังกันนะครับอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย